สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเปิดอีกโพสต์แฟนสาวทอยทอยร่ายยาวระบายความในใจทำไมไม่ปล่อยให้ตัวฉันไปสักที จากกรณีเกิดเหตุสะเทือนขวัญนักแสดงซีรีส์วาย Why r u the series เพราะรักใช่เปล่าทอยทอยธนภัทรอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีก่อเหตุแทงแฟนสาวพิมชัชสรัญอายุ ยี่สิบห้า ปีสิ้นใจคาบ้านพักในช่วงกลางดึกที่ผ่านมาล่าสุดตรวจสอบไปที่ เฟซบุ๊ก ของสาวผู้เสียชีวิตพบโพสต์ว่าเป็นโรคซึมเศร้าจากการโดนทำร้ายและมีการโพสต์ข้อความอีกหนึ่งข้อความที่เหมือนกับเป็นการระบายความในใจเอาไว้ว่าแค่อยากเป็นคนที่มีความสุขแม้ว่าฉันพยายามทำดีที่สุดแล้วแต่ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันพลาดตอนไหนใจก็มีอยู่แค่นี้จะให้แหลกสลายอะไรนักหนาเหนื่อยจนไม่รู้จะเอาคำไหนมาอธิบายเจ็บจนน้ำตามันไหลออกมาตลอดถ้าโลกมันจะโหดร้ายนักทำไมไม่ปล่อยให้ตัวฉันไปสักทีขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ